ดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะทำเมนู เออ ผัดหน่อไม้เส้น ผัดหน่อไม้เส้นใส่หมูสามใส่หมูสามชั้นนะครับ เมนูนี้วัตถุดิบไม่เยอะไม่ยุ่งยากง่ายๆเลยนะทุกคน มีแค่หน่อไม้เส้นนะครับ ก็หมูสามชั้น ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลยนะ ก็พริกสดแดง แล้วก็กระเทียมป่านะทุกคน วัตถุดิบมีแค่นี้เองง่ายๆ เปิดไฟตั้งเตาแล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคน แล้วจะผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะ แล้วก็เอาหมูใส่ แล้วก็เอาหน่อตามไปเลยนะครับทุกคน น้ำมันร้อนแล้วผัดกระเทียมให้หอมเลยนะทุกคน
บ่เห็น
กระเทียมหอมแล้วก็เอาหมูใส่เลยนะครับ เนี่ยหน่อย
บ่เห็นนะแม่นะอุ่นเดียว
หมูพอสุกแล้วใส่หน่อไม้เส้นเลยนะทุกคน ใส่หน่อไม้เส้นแล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ บอกเลยเมนูนี้อร่อย อืมสะบัดหน่อย เราก็จะปรุงเครื่องกันนะทุกคน เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะ ง่ายๆ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ใส่น้ำมันหอยไปเลยสองช้อนเลยนะ ใส่น้ำมันหอยสองช้อนเลยครับ ซอสฝาเขียวก็หนึ่งกระบวยเล็กนะทุกคน น้ำตาลทรายก็ครึ่งช้อนโต๊ะเลยนะ รสดีก็ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะทุกคน ผมปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบนะ ผมใส่แค่ปลายช้อนนะทุกคน อันนี้พอ ปรุงเครื่องเรียบร้อยครบ ผัดให้เข้ากันอีกทีนึงนะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เราก็ใส่ต้นหอม แล้วก็พริกแดงเล็ก ให้มีสีสันนะทุกคน นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ใส่ต้นหอม แล้วก็คลุกเข้ากันอีกทีนึง แค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะทุกคน อ่า วันนี้ก็ได้ไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ หน่อไม้เส้นใส่หมูสามชั้นนะทุกคน บอกเลยเมนูนี้อร่อยมากๆ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย กินกับข้าวสวยก็อร่อยนะทุกคน เรียบร้อยแล้วปิดไฟเลยแล้วก็ใส่จานนะทุกคน เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่จานเลยนะจ๊ะ นี่ จำเบลอเลยทุกคน นี่น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคนหน่อไม้เส้นผัดใส่หมูสามชั้นนะครับ เมนูนี้ลองเอาไปทำดูนะทุกคนอร่อยชัวร์ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยกินกับข้าวสวยก็อร่อยนะทุกคน นี่ โอ้น่ากินมากๆ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะคะทุกคน ไม่น่าเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมฝากกดติดตามช่องมันด้วยนะทุกคนลาแล้วครับ